สวัสดีค่ะ <laughs> อาบแดดค่ะเพื่อนๆ บ่ถูกแดดโดน <laughs> ลมเย็นๆนี่ล่ะ บ่ถูกแดดโดนเห็นว่ากะเกลี้ยงอยู่เด้ <laughs> เกลี้ยงออกจักหน่อยอยู่เด้อค่ะเด้อ <laughs> บ่ได้ถูกแดดครึ่งปี <laughs> เกลี้ยงอยู่เด้อค่ะเด้อ <laughs> ขาวอยู่เด้อ <laughs> ขาวอยู่เด้อค่ะเด้อ <laughs> เนี่ยค่ะ <laughs> อากาศดีก็เลยออกมานั่งจักหน่อยค่ะ ป๊าดท้องฟ้าสวยงามมากวันนี้ อากาศอุ่น แดดอุ่นค่ะเพื่อนๆ โอ้ย อากาศอุ่นๆ ดื่มคอลลาเจน <laughs> bromcollagen แซ่บค่ะ ดื่มเพื่อสุขภาพ ผิวพรรณเปล่งปลั่งค่ะ ผิวพรรณเปล่งปลั่งดีมากเลย เกลี้ยงนำเพิ่นอยู่เด้อค่ะเด้อ <laughs> ซุเทื่อถ่ายวิดีโอเนาะ เอามือเอามือเอามือมาจับหน้าจั่งซี้ มือข้อยนี่ดำปึ๊ดเลยเดะ หน้าก็ดำ มือแฮ่งดำเลยเดะ <laughs> ค่ะนี่ถือว่าใสขึ้นเกลี้ยงขึ้น ถูกแดดเด้อนี่ค่ะแฮ่งงาม ถูกแดดแฮ่งใสค่ะ แต่ว่าต้องทากันแดดนำเด้อค่ะเด้อ อันนี้ข้อยดื่มมาหลายกล่องแล้วเนาะ แล้วมันก็บ่ถูกแดด ก็ถูกแหน่บ่ถูกแหน่บ่ได้อาบแดดแบบ มันแดดมันก็บ่ได้ร้อนคือจั่งแดดบ้านเราเนาะ แต่มันก็ช่วยให้ผิวเปล่งปลั่งเห็นบ่ เนียนค่ะ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อค่ะ <laughs> อันนี้ถ่ายให้เบิ่งเด้อนี่ <laughs> เนี่ยค่ะ ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น ปกติมือเนาะถึงแม้นข้อยบ่ข้อยบ่ได้อาบแดดก็ช่างหน้าหนาวนะ จากแดดเผาหน้าร้อนน่ะค่ะ ที่ข้อยขายของเนาะ แดดมันเผาช่วงหน้าร้อน ถึงแม้นสิเป็นหน้าหนาว ตกหน้าหนาวมาข้อยบ่ถูกแดด ผิวที่มันไหม้มันก็ไหม้อยู่คือเก่าเดะค่ะ ไหม้แล้วก็เป็นดำคือเก่าค่ะ บ่เกลี้ยงออก เนี่ยค่ะข้อยมาดื่มคอลลาเจนของยายนีอะค่ะ ก็บ่ได้ดื่มซุมื้อนะคะข้อยเว้นมื้อ มื้อใดข้อยอยากข้อยก็ดื่มจ้ะ มันก็ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ข้อยว่ามันเหมาะกับคนที่จ่อยจ่อยดำดำแหล่แหล่คือข้อยจั่งซี้ แต่กี้ทั้งจ่อยทั้งดำทั้งแหล่เนาะ <laughs> ดำบ่พอแหล่พร้อม <laughs> ค่ะข้อยว่าเหมาะมากที่สิดื่มคอลลาเจน มันช่วยให้ผิวพรรณเรามีน้ำมีนวลขึ้นน่ะค่ะ แล้วก็เบิ่งใสเบิ่งเกลี้ยงออก ก็บ่ได้ว่าขาวโบ๊ะคือจั่งคน คนคือจั่งที่เพิ่นขาวขาวกันนะ ก็บ่ได้ขาวแบบนั้นนะ แต่ว่าจากที่เราดำดำแหล่แหล่ค่ะ มันก็เฮ็ดให้ผิวสว่างขึ้น เปล่งปลั่งขึ้น มีน้ำมีนวลขึ้น เนี่ยนะคะ อันนี้คือว่าข้อยดื่มมาหลายกล่องแล้วนี่ ตั้งแต่ยายเลาให้มาสี่กล่องเนาะ ข้อยก็มาซื้อดื่มต่ออีกจั่งซี้ ก็บ่ได้ดื่มซุมื้อเดะค่ะ ดื่มแหน่บ่ดื่มแหน่ ลางเที่ยก็เว้นสามสี่มื้อจั่งดื่ม นึกขึ้นได้จั่งดื่มจั่งซี้ ลางเที่ยก็ลืมจั่งซี้ มันก็ยังดีเด้อค่ะ มันก็ยังช่วยได้เห็นไหม มันก็ช่วยให้ผิวข้อยดีขึ้น เห็นบ่ แฮ่งถูกแดดแฮ่งเงาค่ะ บ่ได้ช่วยเพิ่นโฆษณาเดะค่ะ เพียงแต่ว่า อันนี้คือมันเห็นผลอีหลี เห็นบ่ค่ะ ข้อยดื่ม ปกติข้อยสิดำมากมากเลยนะ ดำ แฮ่งถูกแดดแฮ่งดำค่ะ ถึงบ่ถูกแดดข้อยก็ดำ เพราะจากที่ว่าแดดมันเผาคัก แดดเผาแล้วมันไหม้แล้วมันออกยากอะค่ะ มันเกลี้ยงยาก ช่วงหน้าหนาวก็เกลี้ยงยากนะคะ นี่ค่ะ มีน้ำมีนวลขึ้นนะคะก็เปล่งปลั่งดูดีขึ้น แก้มบ่ตอบ บ่ตอบคือแต่กี้เนาะ แต่กี้แก้มตอบ เทิงจ่อยเทิงจ่อยแบบบางทีก็เห็นอยู่ช่วงที่ข้อยกลับไปอยู่บ้านแฮ่งคัก เห็นช่วงเห็นซี่โครงกระดูกจั่งซี้ อยู่บ้านเนาะกินข้าวบ่แซ่บ <laughs> มันร้อนคักกินข้าวบ่แซ่บ อยู่นี่กินหยังก็แซ่บค่ะ อากาศมันเย็น <laughs> เนาะค่ะ ค่ะ พูดคุยธรรมดาค่ะ ข้อยว่ามันดีนะคะ ข้อยก็เลยแนะนำอะค่ะ <laughs> อืม ไปแล้วจ้าซักผ้า มื้อแลงไปกินข้าวกับเมือ เอ๊ย เพื่อนสาวพาไปเลี้ยงข้าวมื้อแลง <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>